พระพุทธรูป สามร้อย ปีจังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นศิลปะสมัยอยุธยา เกิดผิวด้านนอกแตกร้าวนะคะทำให้เห็นว่ามีพระขลังซ่อนอยู่ด้านในค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคือ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ มีการรายงานบอกว่าตามที่เพจวัดโคกขามจังหวัดสมุทรสาครได้มีการเผยแพร่นะคะภาพพระพุทธรูปในอุโบสถเก่าอายุกว่า สามร้อย ปี สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือเป็นวิหารแล้วนะคะ มีการเกิดรอยแตกร้าวที่องค์พระบางส่วน จนทำให้เห็นค่ะว่าด้านในขององค์พระนั้นเนี่ยมีพระพุทธรูปอีกองค์ซ้อนซ่อนอยู่ด้านในค่ะ โดยเมื่อเวลา สี่โมงเย็นของวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม คือมีผู้สื่อข่าวเนี่ยนะคะได้ไปที่วัดโคกขามตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยพบว่าในส่วนของพระพุทธรูปที่เกิดการแตกร้าวเนี่ยมีจำนวน สาม องค์ด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยพระประธาน หนึ่ง องค์ และก็พระพุทธรูปเนี่ยรอบๆของพระประธานอีก สอง องค์ โดยรวมแล้วเนี่ยพระพุทธรูปเหล่านี้เนี่ยชาวบ้านเรียกกันมานานตั้งแต่ในอดีตว่า แปด อรหันต์ค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนที่แตกร้าวนะคะ ก็ตกไปอยู่ที่ฐานพระ และก็ไม่มีการหยิบจับหรือว่าเคลื่อนย้ายใดๆนะคะ ส่วนด้านในขององค์พระสององค์ที่อยู่รอบของพระประธานเนี่ยเกิดการแตกร้าว จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยเหมือนมีพระพุทธรูปอีกองค์ซ้อนซ่อนอยู่ด้านใน ซึ่งมีลักษณะคล้ายศิลาแลง โดยจะเห็นเศียรพระพุทธรูปอย่างชัดเจนค่ะ และจากการสอบถามพระลูกวัดโคกขามคุณผู้ชม และก็ศิษยานุศิษย์นะคะก็เล่ากันว่าพระพุทธรูปร้าวเนี่ยเมื่อราวๆต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง และก็ได้มีการสังเกตเห็นว่ามีพระพุทธรูปเนี่ยซ่อนอีกองค์อยู่ด้านในองค์พระที่แตกร้าว จึงมีการแจ้งไปยังกรมศิลปากรนะคะ เนื่องจากโบสถ์เก่า หรือว่าวิหารแห่งนี้เนี่ยมีอายุกว่า สามร้อย ปี แล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรอยู่ในความรับผิดชอบความดูแลของสำนักศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีค่ะ โดยเบื้องต้นคุณผู้ชมได้มีการแจ้งทางกรมศิลปากรทราบแล้วนะคะ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็บอกว่าการสร้างพระลักษณะแบบนี้ค่ะ มักจะพบอยู่ในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยา เรียกว่าการโกลนพระนั่นเองค่ะ โดยองค์พระที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จะมีลักษณะใบหน้ารูปร่างเหมือนกับองค์ที่เห็นอยู่ด้านนอกทุกประการเลย เพียงแต่ว่าความคมชัดจะแตกต่างกัน ซึ่งองค์ที่อยู่ด้านในนะคะ จะคมชัดน้อยกว่าองค์ที่อยู่ด้านนอก ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเข้าไปสำรวจค่ะ เพื่อวางแผนบูรณะซ่อมแซม และก็อนุรักษ์กันต่อไปค่ะ และสำหรับพระพุทธรูปที่อยู่รอบพระประธานในโบสถ์นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่คู่กับโบสถ์มานานอย่างน้อยเนี่ยสามร้อยปีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะมีรอยแตกร้าวเพราะว่าถ้าเทียบกับอายุของโบสถ์เก่าหลังนี้เนี่ยก็มีมาตั้งแต่พศสองพันสองร้อยยี่สิบสอง แล้วค่ะ จึงเกิดความชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางพระครูสาครรัตนาภรณ์นะคะ เจ้าคณะตำบลมหาชัย เจ้าอาวาสวัดโคกขาม ยังได้มีการสั่งค่ะให้กั้นกันให้คนเนี่ยไม่ให้เข้าไปดูแบบใกล้ๆนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าเดิม พร้อมกันนี้ค่ะยังได้มีการงดเว้นการปิดทองการถวายดอกไม้พวงมาลัยที่องค์พระที่มีการแตกร้าวนะคะ เพื่อรอการซ่อมแซมอนุรักษ์จากกรมศิลปากรก่อน แต่ก็ยังเปิดวิหารค่ะ ให้ได้กราบไหว้กันเช่นเดิมนะคะ ต้องบอกตรงนี้คุณผู้ชมสาธุเลยนะคะ มีโอกาสเนี่ยจะไปกราบไหว้ด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ พระเก่าก็ย่อมมีการชำรุดต้องได้รับการซ่อมแซมเป็นธรรมดาค่ะ เรียกว่าการตอกย้ำนะว่าคนไทยเราเนี่ยอยู่คู่กับศาสนากันมาอย่างยาวนาน ตรงนี้ก็งวดนี้ก็ขอตรงๆสักรางวัลก็น่าจะดีนะคะ